สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแมกมากับลาวามาฉีดมะเขือพวงเป็นยังไงบ้างครับ
งามค่ะ ดีค่ะ
งามเหรอ
<laughs> ค่ะ ดอกดก ช่อใหญ่ด้วยค่ะ
ช่อใหญ่เหรอ
ค่ะ
ช่อตัวไหนใหญ่เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
ช่อใหญ่
ลูกก็ใหญ่นะ
จ้ะ
เมื่อเช้าผมกินน้ำพริกมาไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้นะ
<laughs> ช่อใหญ่จ้ะ
อันนี้ฉีดมากี่รอบแล้วครับนี่
สามรอบแล้วจ้ะ
มันต่างจากไม่ฉีดไหม
หมูปีที่แล้วมันใบมันเหลืองอ่ะเพลี้ยเยอะ ใบเหลืองกรอบปีนี้ใบเขียว
ปีนี้ล่ะ
ใบเขียวค่ะ
ใบเขียวใบเหลืองไม่มี
ใบเหลืองไม่มีเลยค่ะ
และการติดลูกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คาดว่าน่าจะดกกว่าเก่าค่ะค่ะ
เริ่มออกดอกเนาะ
ค่ะเพิ่งเริ่มออกดอก
ฉีดมาตั้งแต่ยังอายุกี่วันเนี่ย
ประมาณสัก แค่เอว
เท่าหัวแล้วนะตอนนี้นี่
จ้ะอันนี้สูงมาก
อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
นี่ไม่ถึง3 เดือนละมั้ง
อ๋อเหรอ
ไม่ถึง 3 เดือน
จ้า จ้า
ปกติเขาออกดอกออกติดลูกอายุกี่เดือน
มะเขือพวงถ้าจะสมบูรณ์จริงๆมันก็ต้อง4 เดือนถึงจะได้เก็บได้เกี่ยว
อ๋อ
อันนี้3 เดือนกว่าๆจะ ได้เก็บแล้วเนี่ยค่ะ
3 เดือนติดลูกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
ศัตรูพืชเป็นไงบ้างมีไหม
เพี้ยไอ อะไรเขียวๆอ่ะที่เขาเรียก
เจจักรจันทร์
จ้ะนั่นแหละมันจะเยอะหน่อย
แล้วหลังจากฉีดมากๆกับลาวาไปเป็นไง
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่มีหนอนมีเพี้ยมาควรเลยเหรอของพี่เนี่ย
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
มันจะดีกว่าคนอื่นเขานี่
<laughs>
ถ้ามีเพี้ยมันจะเป็นยังไงฮะ
มัน ใบเนี่ย เราจับอย่างเงี้ยมันจะเต็มเลยเนี่ยข้างล่าง
อ๋อก็อยู่ใต้ใบ
จ้ะ อันนี้ไม่มีเลยเนี่ย จ้ะ
แล้วการออกดอกของเขาเป็นยังไงมั่งพี่
ดีนะเพราะว่ามันหลายดอกเหลือเกินต้นนึง
มันติดทุกข้อไหมพี่ลองดูซิว่ามันติดทุกข้อไหม
มันน่าจะทุกข้อนะ เนี่ยมันถี่เนาะ เนี่ย
ติดทุกข้อเลยเหรอ
เออ
ไม่ใช่อย่างนี้พี่ก็เก็บ ได้ทุกข้อเก็บได้ตลอดเลยสิ
เก็บได้ตลอดเลย
ทุกข้อคือติดดอกแล้วก็มีช่อดอกทุกข้อเลยนะ
จ้ะจ้ะติดเยอะแล้วนั่นเนี่ยเนาะ ไม่ได้มาหลายวัน
ฉีดแมกมาลาวาผสมยาฆ่าเพลี้ยแล้วมัน ที่ประทับใจยังไงฮะ
ก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเก่าเนาะปีที่แล้วไม่ได้ใช้แมกมามันไม่โคช่อมันไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ครับ
ที่สังเกตเห็น ที่แตกต่างคือช่อเขาจะใหญ่ใช่ไหม
จ้ะ ใบก็ใหญ่จ้ะใบก็ใหญ่
ช่อดอกนี่ใช่ไหม ไหนดูตรงนี้ใช่ไหมดูตรงช่อเขานี่ใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
เนี่ยนะนี่ใช่ไหมช่อตรงนี้ใช่ไหมที่มันใหญ่เนี่ย
จ้ะเนี่ยมันใหญ่กว่าปีที่แล้วเล็กๆเล็กเนี่ย
นี่เหรอ เล็กๆก็คือติดลูกก็น้อยอะสิ
จ้ะ ลูกน้อย
ตอนนี้เห็นกิ่งกับแขนงมันดูอวบใหญ่นะ
จ้ะอวบใหญ่มากเลย
ต้นนี้ต้องบวบจังเนี่ย
เออต้นนี้อวบมากเลยเนี่ยโอ้โหต้นอย่างใหญ่เลยเนี่ยดู
โอ้โหเห็นยอดป่ะน่ะ
เออ
แปลงนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วนะครับ
3 รอบจ้ะ
3 รอบ
จ้ะ
ปกติฉีดกี่วันครั้งครับ
10 วัน
10 วันครั้งหนึ่ง
จ้ะ10 วันครั้งหนึ่ง แต่เนี่ยมันห่างมาประมาณสัก ไม่ตก20 วันแล้วหรือเนี่ยไม่ได้ฉีด
20 วันแล้วตอนนี้เพลี้ยแมลงมีไหมฮะ
ไม่มีไม่มีเนี่ย
ห่างจาก20 วันแล้วยังหาเพลี้ยหาแมลงไม่เจอเลย
ก็ยัง จ้ะ ใบยังสวยอยู่
โอ้แต่ยอดออกอวบใบสวยมากเลยนะ
ใบสวย
ดูดิยอดนี่ผมชอบใจมากเลยนี่ใบก็อวบด้วย
ใบอวบ
เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยนะ
เนาะทุกต้นนะต้นนี้ก็สวย
ปกติจะติดเยอะแบบนี้ไหม
มันไม่น่าเยอะขนาดนี้นะปีที่แล้ว จ้ะ
อันนี้ติดเยอะผิดปกติว่าอย่างนั้นไหม
จ้ะแต่ไอ้ที่ปกติมันที่ติดแล้วมันจะช่อเล็กอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เออแต่ปีนี้มันใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้เออ
อย่างใหญ่เลยนะ
พวงออกมาคงจะพวงใหญ่นะ
เออเวลามันติดไอ้เต็มเต็มอะเนาะเวลามันลูกใหญ่ๆพวงใหญ่
เออ
มะเขือพวงราคาดีไหมฮะ
100 กว่าก็มีนะ 150 ก็มีนะ
100 กว่าเลยเหรอ
โอ้ย
ปีที่แล้วได้150 บาทไป
ครับ
4 ตันกว่านะ
4 ตันกว่า
จ้ะ
ไม่ต้องถาม
<laughs>
รับทรัพย์อื้อเลย
เออ
ตอนนี้ต้นก็สมบูรณ์ด้วยนะ
จ้ะ
แล้วก็ติดดอกติดลูกทุกช่อทุกต้นเลย
จ้ะ
พี่นึกยังไงที่เอาแมกมาลาวามาฉีดเนี่ย
ก็ดูใน YouTube อะไรจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
ใช้ตามเขาเหมือนกัน
จ้ะใช้ตามเขาอะจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
คิดว่าจะดีเหมือนในโฆษณาไหมฮะตอนซื้อมา
ดีจ้ะดีเลยจ้ะ
<laughs> มั่นใจเลยว่าดีเลยใช่ไหมพอเห็นต้นเห็นยอดเห็นการแตกดอกแล้วนี่
จ้ะ จ้ะ